อาจจะไปคุมที่อิตาลีหรือเปล่านะโอ้โหมีโหมข่าวลือว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอาจจะไปคุมม้าลายยูเวนตุสก็เป็นได้นะครับเพราะว่าเป๊ปบอกว่าชอบอิตาลีเป็นอย่างมากเลย เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือหัวใสของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยอมรับว่าเขา enjoy ทุกครั้งเลยที่ไปเยือนอิตาลีท่ามกลางกระแสข่าวลือโยกไปคุมยูเวนตุสในอนาคต เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเคยตกเป็นข่าวอย่างหนักกับยูเว่ในปี 2019 นะครับเมื่อมาซิมิเลโน อเลกรีเนี่ยก้าวลงจากตำแหน่งครั้งแรกนี่ก็ตามเนี่ยไม่มีการติดต่อหาเป๊ปอีกเลยและในที่สุดมาริซิโอ ซารีก็เข้ามากุมบังเหียนแทน ตั้งแต่นั้นมาครับเป๊ปก็เซ็นสัญญาคุมแมนซิตี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสัญญาของเขาจะหมดลงในปี 2025 กับซิตี้นะและเพิ่งพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วอีกด้วย ยังไงก็ตามครับเป๊ปในวัย 52 ปีบอกไปไหนว่าการย้ายไปยังอิตาลีอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของเขาในอนาคตก็เป็นได้นะครับ มาฟังสิ่งที่เป๊ปได้พูดหน่อยเขาบอกว่า ยูเวนตุสพวกเขาไม่เคยติดต่อหาผมนะแต่อาหารอิตาลีอร่อยมากผมจะเป็นโค้ชให้พวกเขาไหมผมชอบอิตาลีมากผมมักจะไปเที่ยวพักผ่อนอยู่บ่อยๆอันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กูเดล่าครับได้พูดเป็นในว่าชอบอิตาลีมากๆเลยนะอาหารที่นู่นอร่อยชอบพาครอบครัวไปพักผ่อนไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่อิตาลี แต่ไม่รู้ว่าอาจจะไปคุมยูเว่ในอนาคตอาจจะเป็นได้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่เป๊ป กูเดล่าได้บอกเป็นในก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม